วันนี้ผมมากับแบรนด์คีย์บอร์ดที่เรียกว่าเป็นแบรนด์ legend เป็นตำนานนะทุกคนผมบอกเลยนะแบรนด์นี้บอกชื่อไปไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานของเขาหน้าตาของเขาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของเขามากๆ แล้วต้องบอกว่าแบรนด์นี้เนี่ยเขาเป็นผู้บุกเบิกในวงการสำหรับคีย์บอร์ด custom เจ้าแรก ๆ ของไทยเลยก็ว่าได้นะครับ วันนี้ผมมากับ Keychron K4 Pro Wireless Mechanical Keyboard 96%ครับ อยู่ในมือผมแล้วตอนนี้บอกเลยว่า โอ้โห สัมผัสแรกนะ เข้ามือมากๆครับ วันนี้ผมมากับตัวระดับมาตรฐานนะครับ ก็คือตัวตระกูล K ของเขา ซึ่งเอาจริงๆ ก็เป็นตัวพัฒนานะครับ เป็นตัว Pro นะครับ ตระกูล K ในตัว Pro ก็คือ K4 Pro นะครับนำมาให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับใครที่รอดูสำหรับคลิปนี้ใครไม่เคยเห็นคีย์บอร์ดที่เป็นงานประกอบระดับพรีเมียม ต้องบอกว่าเป็นแบบพรีเมียมเลย เพราะว่าการใช้งานของ Keychron เนี่ยนะครับเอาไปใช้งานกับ MacBook เนี่ยบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆ จะเป็นยังไงจะถูกใจทุกคนไหมลองไปตัดสินใจพร้อมๆกันนะครับ เริ่มจากจุดเด่นอย่างแรกของเขาเลยนะครับสำหรับรุ่น K4 Pro ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นอัปเกรดจากตัวธรรมดาครับที่ทำการตลาดมาแบบยาวนานมากๆ แล้วเขาพัฒนาในเรื่องของวัสดุแล้วก็การเชื่อมต่อต่างๆ เพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นตัว wireless ของเขานะครับที่เป็นรูปแบบ Bluetooth เป็นแบบไร้สาย Bluetooth นะครับแล้วก็รูปแบบการใช้งานแบบสายนะฮะสำหรับตัว K4 Pro เนี่ยนะครับเป็นตัวอัปเกรดจากตัวธรรมดานะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยปกติแล้วนะครับเขาจะมีตัวธรรมดาอยู่แล้ว แล้วเขาก็ทำการอัปเกรดในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการเชื่อมต่อแล้วก็วัสดุนะครับโดยรวมบางส่วนนะครับต้องบอกประมาณนี้นะฮะ ตัวคีย์บอร์ดของเขานะครับเป็นขนาด 96% ซึ่งเป็นขนาดเฉพาะนะครับใครที่รู้สึกว่าเบื่อคีย์บอร์ดที่เป็นแบบ 75% TKL หรือว่า Full Size แล้วรู้สึกว่าอยากจะได้คีย์บอร์ดที่แบบพื้นที่กระทัดรัดอะนึกออกใช่ไหมครับ ถ้าต้องการคีย์บอร์ดแบบนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์การใช้งานในส่วนนั้นมากๆ แล้วเขาใส่ออปชันมาแบบ full option มากๆนะครับ เพราะในส่วนของด้านข้างเนี่ยถ้าสังเกตดูเขาจะมีnumpad มาด้วยไม่ได้ตัดส่วนนี้ออกไป เพราะว่าคีย์บอร์ดเป็นรูปแบบ 96%นะฮะ การ connect ของเขานะครับเป็นรูปแบบ Dual Mode ครับก็คือใช้งานระบบสายแล้วก็ Bluetooth นะครับซึ่ง Bluetooth เนี่ยเขารองรับรูปแบบ Bluetooth 5.1 นะครับในการใช้งาน Bluetooth 5.1 เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับในการส่งสัญญาณเนี่ยไวมากๆ และเสถียรมากๆนะครับจากทาง Keychron นะฮะแค่นั้นไม่พอนะครับการ Connect Device ของระบบ Bluetooth เนี่ยสามารถเชื่อมต่อ 3 อุปกรณ์ในเวลาเดียวกันได้นะครับสามารถตอบโจทย์การใช้งานนะครับระบบปฏิบัติการไม่ว่าจะเป็น Windows หรือว่า Mac ก็ตามสามารถใช้งานได้หมดเลยครับผมกระซิบเบาๆแล้วกันว่าใช้งานกับ Mac เนี่ยแจ่มมากนะอยากให้ทุกคนได้ลองมากๆนะครับแน่นอนว่าเอกลักษณ์ของทาง Keychron นะครับพลาดไม่ได้เลยในส่วนของ Custom Hot Swap ตัวสวิตช์ได้ครับตัวนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้แทบจะทุกสวิตช์บนโลกนะต้องบอกแบบนี้เลยนะครับเพราะมันสามารถใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของแบบว่า Kailh Switch Gateron Switch หรือว่าสวิตช์อะไรก็ตามนะครับ เพราะว่าเขารองรับถึง 5 pin ด้วยกันสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้นะฮะ ตัวคีย์บอร์ดนะครับทำการ mod มาให้ 2 ชั้นด้วยกันนะครับ คือส่วนของ PCB แล้วก็ Bottom Case ในส่วนของด้านล่าง ฉะนั้นใครที่จะไป mod เพิ่มเติมไม่ต้องทำอะไรแล้วก็ได้นะครับ สามารถแกะกล่องแล้วก็นำมาใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องไป mod เพิ่มเติมนะฮะในส่วนของ Stabilizer ของเขาตรงนี้ก็เป็นจุดเด่น เพราะตัว Stabilizer ตัวนี้ไม่ได้ใช้แบบ Plate Mount นะครับ แต่เป็น Screw In ฉะนั้นเวลาใช้งานเนี่ยตัว Stab ของเขาเนี่ยจะเชื่อมต่อกับตัว PCB เลยนะครับ คือมี Screw นะครับในการหมุนเข้ากับ PCB เลย เวลาใช้งานเนี่ยมันจะไม่โยกนะครับ แล้วมีความหนักแน่นพร้อมกับความ smooth มากๆนะครับในการใช้งานสำหรับตัว Stabilizer ของเขานะฮะ แบตเตอรี่ของเขาตรงนี้ก็เป็นจุดเด่นนะครับ ใช้งานได้ยาวๆเลยถึง 4,000 มิลลิแอมในโหมดปิดไฟนะครับ ใช้งานเขาระบุมาเลยบอกว่าใช้งานได้สูงสุดถึง 4 อาทิตย์ด้วยกัน ก็ประมาณ 1 เดือนนะครับ ฉะนั้นใครจะใช้งานเนี่ยชาร์จทีเดียวยาวๆ และชาร์จอีกทีก็คือเดือนหน้าเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลสำหรับส่วนของพลังงานนะฮะ แค่นั้นไม่พอนะครับสำหรับสาย gaming แน่นอนว่า โอ้โห ถ้าไม่มีไฟ RGB มาให้ก็คงไม่ได้ เพราะคีย์บอร์ดเป็นแบบพรีเมียมก็ต้องมี RGB มาแบบว่าแถมให้สำหรับสาย gaming ใช่ไหมครับ คีย์บอร์ดตัวนี้มีไฟ RGB 16.8 ล้านสีมาให้นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้แบบจัดเต็มผ่านตัวโปรแกรมของเขานะฮะ แล้วตัวไฟของเขาสามารถปรับได้สูงสุดถึง 22 โหมดด้วยกันนะครับ สุดท้ายรองรับ GMK และ VIA เต็มรูปแบบนะครับสำหรับตัวโปรแกรมสามารถตั้งโปรแกรมและทำการ map แต่ละปุ่มของตัวคีย์บอร์ดได้แบบจัดเต็ม ทั้งไฟ macro ต่างๆใดๆสามารถทำได้เต็มที่เลยนะครับ เพราะตัวนี้รองรับนะฮะแต่ณตอนนี้นะครับณวันนี้เนี่ยทางแบรนด์เนี่ยย้ำมาเลยว่าตัว VIA ของเขาเนี่ยนะครับตอนนี้โค้ดเนี่ยสำหรับตัว K4 Pro นะครับยังรอการอนุมัติจากทาง GitHub นะครับดังนั้นคุณจะต้องดาวน์โหลดและป้อน Key Map ของ K4 Pro ด้วยตัวเอง ถ้าเกิดไม่ชัวร์เนี่ยก็สามารถสอบถามทาง Keychron ได้นะครับว่าวิธีการเนี่ยทำอะไรยังไงบ้าง วิธีการในการที่จะอัพด้วยตัวเองเนี่ยทำแบบไหนไม่งั้นตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า VIA บางคนอัพผิดวิธีทำให้คีย์บอร์ดพังได้นะครับอันนี้ทางแบรนด์ย้ำมาเลยก็อย่าลืมทักไปสอบถามทางแบรนด์กันนะฮะ สีที่วางขายนะครับสำหรับตัว Pro เนี่ยจะมีสีเดียวเลยคือสี navy นะครับตัดกันกับสีแดงสีส้มนะครับที่เป็นปุ่มที่แบบเพิ่มขึ้นมาสำหรับตัวคีย์บอร์ดของเขาฉะนั้นใครจะใช้งานเนี่ยก็ผมคิดว่าน่าจะถูกใจเพราะว่าตรงนี้เนี่ยสีของเขาเป็นเอกลักษณ์แต่ไหนแต่ไรแล้วสำหรับ Keychron นะฮะ ต่อมานะครับการรับประกันเนี่ยอยู่ที่ 1 ปีเต็มๆจากทาง Keychron นะครับประกันศูนย์ไทยด้วยฉะนั้นไม่ต้องกังวลสำหรับส่วนของประกันนะฮะ สิ่งที่เขามีมาให้มีอะไรบ้างครับ เริ่มจากส่วนแรกคือตัวคีย์บอร์ดครับ keycap เสริมนะครับสำหรับการใช้งานตัว Windows ครับ บางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าตัว keycap มีมาให้เฉพาะ Mac จริงๆ ไม่ใช่มีส่วนเสริมมาให้เป็น Windows นะครับ ต่อมาคือ keycap puller ครับ Switch puller ก็มีมาให้นะครับ พร้อมไขควงสำหรับหมุนสกรูด้านบนครับ ไขควง 6 แฉกนะครับสำหรับหมุนสกรูส่วนของ Bottom Case ด้านหลังนะครับ และสุดท้ายคือคู่มือการใช้งานแบบจัดเต็มนะฮะ สำหรับชนิดของตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เป็น mechanical keyboard นะครับ และขนาดของเขาเนี่ยเป็นขนาด 96% form factor เป็นขนาดเฉพาะทุกคนเพราะว่าส่วนตรงนี้นะครับเป็นส่วนที่ผมชอบมากเพราะว่าคีย์บอร์ด 96%มันจะได้เปรียบในเรื่องของขนาดมันกระทัดรัดมากๆนะครับ แค่นั้นไม่พอนะครับตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเขาจะมีส่วนของ numpad มาให้ มันสามารถเอาไปใช้งานไม่ว่าจะเป็นงานออฟฟิศก็ตามเล่นเกมก็ตาม หรือว่าจะเป็นงานครีเอทีฟก็ตามก็สามารถใช้งานกับตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ได้แบบสะดวกนะครับ ในส่วนของหน้าตาการออกแบบนะครับ ตรงนี้จริงๆ โอ้โห จะบอกยังไง คือตำนานก็คือตำนานอะทุกคนนึกออกไหมเหมือนแบบเป็นตำนานอะใครเห็นคีย์บอร์ดตัวนี้ก็จะรู้เลยว่ามันเป็น Keychron ใช่ไหมครับเพราะดีไซน์การออกแบบแล้วก็งานประกอบของเขาเนี่ยจะมีความเป็นเอกลักษณ์สูงมากๆนะครับ โดยเฉพาะปุ่ม keycap ของเขาเนี่ย ทุกคนเห็นก็จะรู้เลยว่าอ่ะเนี่ย Keychron การออกแบบสไตล์แบบกระทัดรัดนะ ตัว bottom case แล้วก็ตัว top ของเขาเนี่ยจะมีความแบบว่าเก็บรายละเอียดมาดีมากๆ แล้วก็พื้นที่เนี่ยมีความจำกัดแล้วก็ดูเรียบหรูครับพูดง่ายๆนะฮะเวลาวางบนโต๊ะ ทุกคนก็จะรู้เลยว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยเป็น Keychron นะครับนี่คือสไตล์การออกแบบของเขานะฮะในส่วนของงานประกอบของเขานะครับ ด้านหลังกันก่อน Bottom Case เนี่ยจะมีตัวสกรูนะครับเป็นแบบหกเหลี่ยม ในการหมุนสกรูเนี่ยยึดทุกมุมแบบแน่นเปรี๊ยะเลยครับ บวกกับ PCB ก็จะมีแบบสกรูอีกชุดหนึ่งนะครับในส่วนของด้านบน เพื่อที่ทุกคนจะสามารถแบบว่าหมุนแล้วก็ดูโครงสร้างของตัวคีย์บอร์ดด้านในได้นะครับ ซึ่งการประกอบของเขาตรงนี้ผมลองเช็คแล้วบอกเลยว่าโอ้โหสกรูหมุนแน่นทุกตัว แล้วงานประกอบแบบเนี้ยบอะเนี้ยบจนไม่รู้จะบอกว่ายังไงแบบ ใครที่ไม่เคยเห็นคีย์บอร์ดที่เรียกว่าเป็นคีย์บอร์ดงานประกอบที่แบบเนี้ยบพรีเมียมอะผมว่าคีย์บอร์ดของ Keychron อะตอบโจทย์เรื่องนี้มากๆนะครับ ในส่วนของ Lighting ของเขาตัวนี้เป็นรูปแบบไฟ RGB 16.8 ล้านสี South Facing Switch นะครับ ไฟส่องในแถบของด้านล่างเป็นหลัก ซึ่งไฟส่องด้านล่างเนี่ยมันแบบมีข้อดีอะไรยังไงหลายๆ คนอาจจะรู้แล้วแต่ผมก็บอกไว้นะครับสำหรับไฟที่เป็นรูปแบบ South Facing เนี่ยนะฮะจะมีผลต่อเสียงเล็กน้อยต้องบอกแบบนี้นะครับ เพราะว่าเสียงของ South Facing แล้วก็ North Facing เนี่ยจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับแต่ว่าเสียงของ South Facing ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเสียงมันจะค่อนข้างดี ฉะนั้นคีย์บอร์ดตัวนี้จะโฟกัสที่เสียงลักษณะเสียงของเขาเนี่ยจะค่อนข้างพรีเมียมนะครับ ฉะนั้นเสียงจะเป็นยังไงก็ลองไปฟังกันนะฮะ ส่วนของ Keycap กันบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็น OSA Profile ครับ จริงๆ ลักษณะของเขาก็คล้ายๆกับ OEM นั่นแหละนะครับ แต่ว่า OSA Profile เนี่ยจะมีความมนกว่าในส่วนของขอบๆนะครับ ถ้าสังเกตดูเห็นไหมมันจะมีความมนกว่า แล้วก็การใช้งานในส่วนของด้านบนเนี่ยนะครับสำหรับแถวด้านบนนะจะมีความชันกว่าเมื่อเอามาใส่ตัวคีย์บอร์ดนะครับ ความแตกต่างจะประมาณนี้นะฮะแต่บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันชันอ่ะมันจะใช้งานได้ดีไหมตัวผมเองลอง test แล้วนะครับสำหรับตัวปรับระดับของเขาก็ตามนะครับปรับขึ้นแล้วก็ลองพิมพ์แล้วเนี่ยสามารถใช้งานได้ ซึ่งการใช้งานเนี่ยนะครับผมใช้ตัว Keychron เนี่ยในการพิมพ์สคริปต์ออกมานะครับไม่มีผลนะครับสามารถพิมพ์ได้ยาวๆชิวๆไปนะครับไม่ต่างจาก OEM มากหรอกในการใช้งานนะครับสำหรับวัสดุตัวนี้นะครับเป็น PBT Double Shot นะครับบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย PBT แล้วมันดียังไงนะครับไม่รู้นะฮะสำหรับ PBT Double Shot เนี่ยแน่นอนว่า Double ก็คือ ตัว keycap ของเขาเนี่ยจะเป็น 2 ชั้นนะครับ แล้วตัวหนังสือเนี่ยจะอยู่ในส่วนของด้านใน แล้วก็ keycap ด้านนอกก็จะเป็นตัว keycap ที่เราเห็นแบบเป็นสีอะแต่ว่าตัวหนังสือนะครับ ถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันสีไม่เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็น 2 ชิ้นครับ ตัวหนังสือเนี่ยจะอยู่ด้านในถ้าสังเกตดูตัว keycap นะครับ ลักษณะเนี่ยจะมีความแตกต่างจาก ABS นะครับ อันนี้ต้องย้ำกับทุกคนไว้ แล้วมันจะมีความทนทานกว่านะครับ ไม่ขึ้นเงาง่ายๆ แต่ตรงนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนชอบแบบว่า ABS ที่แบบขึ้นเงาบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ แบบว่ามีเงาเกิดขึ้นได้อะไรประมาณนี้ ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับไม่ขึ้นเงาง่ายๆ แล้วก็ไม่จางง่ายๆ เพราะว่าเป็นแบบ Double Shot นะครับ keycap ของเขาออกแบบเป็น 3 โทนนะครับ ตัวหลักๆเลยที่เป็นเอกลักษณ์ก็จะเป็นปุ่ม Enter ครับสำหรับ Generation นี้นะครับที่เป็นตัว Pro เนี่ยมีปุ่ม Enter แล้วก็ Escape ครับที่เป็นสีส้มสีแดงอะไรประมาณนั้นนะครับส่วน keycap หลักของเขานะครับจะเป็นสี navy ครับแล้วก็ keycap รองจะเป็นสีดำทำให้การตัดกันของ 3 โทนเนี่ยก็จะทำให้ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างพอสมควรอยู่เหมือนกันและมีเอกลักษณ์มากๆนะครับ ส่วนของ Layout ของเขานะครับตัวนี้จะเป็น Layout ANSI นะครับเป็นแบบเอเชียนะครับสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะฮะแล้วก็การใช้งานสำหรับตัว Keycap ของเขานะครับจะ support ในส่วนของภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทย ซึ่งภาษาไทยเป็นแบบ Double Shot นะครับเหมือนกับภาษาอังกฤษเลย ก็คือมันใช้งานได้ทนแน่นอนทุกคนไม่ต้องกังวลว่าพิมพ์งานไปแล้วตัว Double Shot ของเขาเนี่ยนะครับจะส่งผลทำให้ตัวหนังสือจางอะไรประมาณนั้นไม่มีผลแน่นอนอันนี้รับประกันได้ แล้วก็ถูกใจทุกคนแน่นอนสำหรับใครที่กลัวว่าตัวหนังสือจะจางนะครับ การปรับระดับของเขาสามารถปรับได้ 2 ระดับนะครับ ถูกหลัก Ergonomic แน่นอน ฉะนั้นใครที่มีโต๊ะอยู่ที่เป็นแบบ Ergonomic แล้วก็บวกกับคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าถูกใจมากๆนะครับสำหรับปุ่มตัวคีย์บอร์ดนะครับ ตัวนี้จะมีมาให้ 1 ปุ่มคือส่วนของปุ่ม Connect นะครับ จะเป็นแบบ Dual Mode เนาะอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับ ใช้งานตัว Bluetooth ได้ แล้วก็ระบบสายได้ ฉะนั้นเวลาจะใช้งานอย่าลืมเช็คในส่วนนี้ บางคนได้ไปอาจจะคิดว่า เฮ้ยทำไมคีย์บอร์ดไม่ติดลืมนะครับ ลืมเปลี่ยนระบบนะ เป็นบลูทูธอยู่ลืมเปลี่ยนมาระบบสายอะไรประมาณนี้ ตรงนี้ก็มีผล ฉะนั้นอย่าลืมเช็คนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อของเขานะครับในการใช้งานระบบสายแล้วก็ชาร์จพลังงานเข้าตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเป็น USB-C นะครับในส่วนของพลังงานของเขานะครับสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยมีมาให้แบบจุใจเลย เป็นลิเธียมโพลิเมอร์ขนาด 4,000 มิลลิแอมป์นะครับโหมดบลูทูธเนี่ยใช้งานสูงสุดอยู่ที่ 300 ชั่วโมงในโหมดปิดไฟ และ 100 ชั่วโมงในโหมดเปิดไฟ ใช้เวลาในการชาร์จแบบเต็มๆเนี่ยอยู่ที่ 2-3 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ ต่อมาเรามาคุยในส่วนของวัสดุของเขากันบ้างนะครับ ตัววัสดุของเขานะครับเริ่มจากตัวเคสกันก่อนบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยลายแบบนี้ลักษณะแบบนี้จะเป็นอลูมิเนียมหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เป็น ABS พลาสติกทั้งตัวทั้งในส่วนของ bottom case แล้วก็ในส่วนของ top case นะครับ น้ำหนักโดยรวมนะครับสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้อยู่ที่ 280 กรัม ถือว่ามีน้ำหนักพอสมควรนะแจ้งทุกคนไว้เลยนะครับ ใครจะพกไปไหนมาไหนเนี่ยพิจารณาส่วนนี้กันดีๆนะครับ เพราะบางทียกคีย์บอร์ดไปเนี่ยมันก็หนักเหมือนกันนะกิโลกว่าๆเลยนะครับ ฉะนั้นลองพิจารณากันดูนะฮะ ต่อมาตัว plate ของเขานะครับ ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียม plate ครับ แล้วต่อมาเนี่ยส่วนของ PCB ตัวนี้พลาดไม่ได้เลย เพราะว่ารายละเอียดเขาค่อนข้างเยอะนะครับ PCB ของเขาเป็นแบบ Hot Swappable PCB นะครับ แล้วคืองานเนี้ยบมากนะครับทุกคน ถ้าให้ผมยกว่าแบรนด์ไหนเป็นงานประกอบที่แบบแจ่มมากๆสำหรับ PCB เนี่ย ผมบอกเลยว่าตัว Keychron เนี่ยนะครับ บอกเลยไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆครับเขาทำงานประกอบมันเนี้ยบมากๆครับ ถ้าสังเกตในส่วนของตัว PCB เนี่ยด้านในเขาจะมีคำว่า Keychron พิมพ์ไว้ด้วยนะฮะ ซึ่งเจ๋งมากๆเลยนะ บางแบรนด์ผมไม่เห็นแบบนี้นะครับในการใส่ใจแบบนี้แต่เขาพิมพ์มาให้ แล้วก็ในส่วนของความเนี้ยบเนี่ย เอาจริงๆ ถ้าเกิดไปวางกับ Mac แล้วใช้งานกับ Mac อ่ะ มันใช้งานคู่กันแล้วมัน ผมรู้สึกว่า Mac ต้องคู่กับ Keychron อ่ะ ไม่รู้ในส่วนตัวผมรู้สึกว่า มันควรเป็นอย่างนั้นน่ะ <laughs> เพราะว่าใช้งาน Mac ตัวนี้ผมลองใช้กับ Mac ของผมแล้วนะ มันแบบมันตอบโจทย์ในเรื่องของความไวแล้วก็ความเสถียรได้ดีพอสมควรเลยนะครับสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้นะฮะ ที่น่าสนใจในส่วนของ PCB เนี่ยคือส่วนของปุ่ม Reset ครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราตั้งค่านะครับ แล้วก็จะทำการแบบ ปรับเปลี่ยนหรืออะไรก็ตามเนี่ย เวลาเราจะ Reset เนี่ยเราจะมีปุ่มนะครับด้านนอกหรือไม่ก็เราจะต้องกดปุ่ม ฟังก์ชันปรับเปลี่ยนอะไรประมาณนี้ แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้จะมีปุ่ม สำหรับการปรับเปลี่ยน Reset เนี่ยอยู่ในส่วนของ PCB นะฮะ เป็นปุ่มเล็กๆตรงนี้ เวลาจะใช้งานอะไรยังไงสำหรับปุ่ม Reset ตรงนี้เช็คให้ดีนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะมีส่วนในการตั้งค่าของการอัพ ตัวเฟิร์มแวร์ด้วย ฉะนั้นเช็คในส่วนนี้กันด้วย เดี๋ยวจะแบบว่าตั้งค่าผิด แล้วก็มากด Reset อาจจะงงไง ถ้าเกิดใครไม่ชัวร์นะครับสำหรับการ Reset เนี่ยผมว่าลองไปสอบถามทาง Keychron ดูก่อนนะครับว่ามันสามารถกดปุ่มนี้ได้ไหม เพราะว่าปุ่มนี้เนี่ยเท่าที่ผมหาข้อมูลมาจะมีส่วนในการอัพเฟิร์มแวร์ด้วยนะครับ เวลาเราจะอัพเฟิร์มแวร์เราต้องใช้ปุ่มนี้ด้วยนะครับ ลองเช็คตรงนี้กันดีๆนะฮะ ต่อมาในส่วนของสายของเขากันบ้างนะครับ ตัวนี้สายเป็นสายถักขนาดกลางนะครับ ยืดหยุ่นได้ ถ้าใครไม่พอใจจะไปซื้อสายแบบ cable coil นะครับของทาง Keychron ก็มีวางขายนะ ไปเลือกกันได้นะครับสำหรับ Keychron นะมีครบนั่นแหละ พูดง่ายๆนะฮะไม่ว่าจะเมาส์ accessory ต่างๆ ตัวสายอะไรใดๆ support หมดนะครับ ไม่ต้องกังวลส่วนนี้ถ้าใครรู้สึกว่าตัวสายมันไม่ตอบโจทย์สำหรับเรานะฮะ ต่อมาคือรายละเอียดสวิตช์ของเขานะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น Mechanical Switch ครับทุกคน ซึ่งแบรนด์ของเขานะครับที่นำมาใช้สำหรับตัวนี้เนี่ยจะเป็น Keychron K Pro นะครับ เป็นแบรนด์จากทาง Keychron เองเลย ซึ่งสวิตช์ของเขาเป็นแบบ 3 pin นะฮะ รูปแบบสวิตช์ที่วางขายณปัจจุบันตอนนี้สำหรับตัว K Pro นะครับ จะมีตัว Blue Switch Red Switch แล้วก็ Brown Switch ซึ่งวันนี้ผมก็นำตัว ตัว Brown Switch มาให้ชมกันนะครับไม่ใช่ Red นะครับเป็น Brown Switch ฉะนั้นเสียงจะเป็นยังไงก็ค่อยไปฟังกันนะฮะ จุดเด่นของแบรนด์ของทาง Keychron เนี่ยนะครับคือมีความทนทานมากๆนะครับสามารถใช้งานได้ถึง 50 ล้านครั้ง ถ้าเกิดเทียบก็เทียบเท่ากับ Gateron Switch เลยนะ คือมันก็ค่อนข้างดีนะครับสำหรับตัว Keychron Switch ของเขานะฮะ แล้วที่สำคัญนะครับตัวสวิตช์เขาทำการ pre-lube สวิตช์มาให้เรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นทุกคนไม่ต้องไป mod เพิ่มเติมก็ได้นะครับ ตัว stab ของเขาตัวนี้จะเป็นรูปแบบ screw in ครับทุกคน ซึ่งตัว stab เนี่ยจะยึดกับตัว PCB เลยนะครับ จะไม่เหมือนกับเพจเมาส์บางคนเห็นเพจเมาส์ใช่ไหม มันจะไม่ยึดกับตัว PCB นะครับ มันจะสามารถถอดออกถอดเข้าได้ แต่ตัวนี้เนี่ยเป็น screw in แต่ทุกคนก็สามารถไปปรับเปลี่ยนได้นะครับ สามารถไปใช้ แบบอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่ screw in ก็ได้นะฮะรูปแบบ stab ที่เป็นแบบนี้นะครับ อย่างแรกเลยจะมีความ smooth นะครับ แล้วมันไม่โคลงเคงไม่โยกเยกอะว่าง่ายๆนะครับ เวลาใช้งานก็จะรู้สึกว่าใช้งานตัวปุ่มที่ใช้ stabilizer หรือว่า stab เนี่ยจะรู้สึกว่ามันคงที่อ่ะ มันจะเหมือนกับปุ่มอื่นๆ อะไรประมาณนี้นะครับ แม้มันจะยาวก็ตามหรือปุ่ม space bar อะไรประมาณนี้จะไม่โยกนะครับ ถ้าทุกคนเคยใช้งานตัว Keychron จะรู้เลยว่าเขาทำงานตรงนี้มาเนี้ยบมากๆนะฮะ ทำการ lube stabilizer มาให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าทุกคนสังเกตเห็นนะครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยน้ำมันยังเยิ้มๆอยู่เลยครับทุกคน ฉะนั้นทุกคนไม่ต้องไป mod เพิ่มเติมก็ได้นะครับ ต่อไปเราลองไปฟังเสียงของเขาบ้างดีกว่าสำหรับตัวสวิตช์ของเขาว่าลักษณะเสียงจะเป็นยังไงนะครับ ฟังก์ชันไฟและมัลติมีเดียของเขาตั้งค่าอะไรยังไงได้บ้างครับ ทุกคนมาเจาะรายละเอียดพร้อมๆกันนะครับ ในส่วนของฟังก์ชัน Control นะครับ การใช้งานนะครับเป็นมาตรฐานเลยกดฟังก์ชันแล้วก็ F1 ถึง F12 ลดเสียงเพิ่มเสียงปุ่ม Play ปุ่ม Pause อะไรยังไงสามารถกดได้เต็มที่นะครับ ต่อมาคือส่วนของ Navigation นะครับ วางปุ่มไว้ในส่วนของด้านบนแล้ว เพราะว่าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับเป็นแบบ 96%ฉะนั้นการใช้งานปุ่ม Navigation เนี่ยสะดวกแน่นอนนะฮะ ต่อมาคือส่วนของโหมดไฟนะครับ ตั้งค่าอะไรยังไงได้บ้างครับแยกย่อยการตั้งค่าได้ 2 แบบด้วยกันนะครับ แต่แบบแรกเนี่ยเป็นแบบที่โรงงานให้มาและแบบที่ 2 คือ Custom ผ่านตัวโปรแกรมนะครับ ปุ่มปรับเปลี่ยนโหมดไฟนะครับ สามารถทำได้ 2 แบบคือปุ่มแยกขวามือบนนะครับ และปุ่มฟังก์ชัน เอาเป็นฟังก์ชันปกติก่อนนะ กดไปที่ฟังก์ชันบวกปุ่ม G นะครับ อีกส่วนจะเป็นส่วนของขวามือบนนะครับ จะเป็นรูปแบบไฟกดได้เลยไม่ต้องกดปุ่มสั่งการฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถกดปุ่มนี้ได้เลยนะฮะการลดแสงเพิ่มแสงของเขานะครับ กดฟังก์ชัน W แล้วก็ S นะครับ ปรับความละเอียดได้สูงสุดอยู่ที่ 10 ระดับด้วยกันนะครับ โหมดปรับเปลี่ยนความเร็วนะครับ กดฟังก์ชันบวก T แล้วก็ G ปรับได้ทั้งหมด 5 ระดับด้วยกัน ปุ่มเปิดปิดนะครับ กดฟังก์ชันบวกแท็บแล้วก็ฟังก์ชันบวกปุ่มไฟขวามือบนนะครับ สั่งการแบบเดียวกันเช่นกันนะฮะ ปุ่ม Reset All Setting นะครับ กรณีที่เราตั้งค่าอะไรผิดพลาดไปนะครับ Reset โดยการกดไปที่ฟังก์ชันบวก J แล้วก็ Z นะครับ ค้างไว้ 4 วินาทีนะฮะ ตัวคีย์บอร์ดก็จะเข้าสู่ค่าเริ่มต้นของโรงงานให้แล้วนะฮะ ราคาของคีย์บอร์ดตัวนี้อยู่ที่ 4,790 บาทครับ เป็นราคามาตรฐานยังไม่รวมโปรนะครับ ฉะนั้นช่วงโปรเนี่ยราคาก็จะลดลงไปอีก อาจจะไปซื้อตอน Commart หรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะ หรือใครอยากจะซื้อช่วงโปรอะไรประมาณนี้ก็อยู่ที่ความชอบนะครับ ลองดูทุนทรัพย์ของคนนะครับว่าพร้อมกับช่วงไหนนะฮะ ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยว่ากันตามตรงตำนานมันก็ยังเป็นตำนานอยู่วันยังค่ำอ่ะทุกคนเข้าใจไหมคือดีไซน์การออกแบบเนี่ยบอกเลยว่าเป็นงานพรีเมียมเกรดระดับพรีเมียมนะครับใครที่เป็นสาย custom พรีเมียมที่อยากจะมีคีย์บอร์ดดีๆใช้อ่ะผมว่าราคานี้เนี่ย5,000 มีทอนอ่ะเอาง่ายๆนะครับ ผมว่ามันคุ้มค่าในการใช้งานมากๆ บางคนอาจจะมองข้ามตัว Keychron ไปเนี่ยผมบอกเลยว่าพลาดมากๆนะครับ ถ้าคุณเป็นสาย custom เนี่ยสำหรับ Keychron คุณไม่ควรพลาดเลยจริงๆครับ เพราะงานประกอบของเขาเนี่ยทำมันเนี้ยบจริงๆ ถ้าอยากจะรู้ว่าคีย์บอร์ดเนี้ยบการประกอบเนี้ยบๆเนี่ยเป็นยังไงลองซื้อ Keychron สักตัวไปใช้ดูครับ คุณจะรู้เลยว่ามันเนี้ยบขนาดไหนนะฮะรายละเอียดทุกอย่างนะครับผมแปะให้ในส่วนของใต้คลิปหมดแล้วสั่งซื้อกันเยอะๆนะครับ สุดท้ายอย่าลืมนะครับกด subscribe ผมด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do.